ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็เดินทางมาใส่เหล็กแล้วครับ สำหรับเหล็กครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ ถอยเข้าโกดังเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ให้แฟนผมถ่ายให้นะครับ ถอยโยกพับอยู่ตรงนี้นะครับ ทางเข้ามาก็แคบด้วยนะครับท่านผู้ชม รถก็เยอะนะครับ ติดก็ติด เออ ในกรุงเทพนะครับ แบบนี้แหละครับ สุดยอดมากเลยครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมไป ดูทางออกด้วยนะครับ ทางที่เข้ามาก็คือตรงนี้นะครับ แคบๆ ก็กลับมากลับรถอยู่ตรงนี้นะครับ โยกเอาจนวานะครับ ย่านแต่ยางแตกนะครับ เมื่อกี้นะครับว่ากล้าพับหลายนะครับ พับเยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยว แตกยางแตกนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไม่กล้าเดินไปเยอะนะครับ เดี๋ยว พระเจ้าสิว่าผม ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยนะครับ มืดฟ้ามัวดินมาแล้วพุ่น แหล่เบิดนะครับ ข้างในก็จะเป็นโกดังเหล็กนะครับ ที่เขาผลิตเหล็กนะ กำลังตัดเหล็กรีดเหล็กแน่นั่นนี่โอ้หลายอะไรอย่างครับ มีเหล็กม้วนเหล็กไม่ม้วนเหล็กเส้นเหล็กไม่เส้นนะครับ มีหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพา เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมมาดูเหล็กที่ผมใส่ก่อนนะครับ ให้ดูไม่เยอะแล้วกันนะครับ เป็นเหล็ก ข้ออ้อยนะครับ เหล็กข้ออ้อยก็ อ่า จากนิ้ว จากหุ่นมุ นะครับ เป็นเหล็กพับนะครับ เตรียมตัวป้าผ่าใบรถเถ่าแก่ นะครับมูนิปุ้ยผมบอกเลย นะครับ ก็นี่ก็เป็นโรงแรกนะครับโรงที่หนึ่งนะครับ สำหรับโรงที่สองก็อยู่สุขสวัสดิ์นะครับ ผมติดเวลาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมออกไปไม่ได้นะครับ ออกไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็ติดเวลานะครับ รอสี่ทุ่มแล้วก็ น่าจะได้ไปรอใส่พรุ่งนี้นะครับ อยู่ที่สุขสวัสดิ์อีกนะครับ ไปเดี๋ยวรอติดตามตอนออกครับผมไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะครับ ท่านผู้ชมไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางออกครับ ทางออกก็ไม่เท่าไหร่นะมันมีที่ยากอยู่ที่เดียวก็คือ เลี้ยวขวาตรงหัวมุมนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันมีรถจอดอยู่ตรงนั้นนะรถเขาก็ขึ้นของอยู่เหมือนกันนะครับ มันก็เลยอยากตีวงยากหน่อยนะครับ นะครับ กับสเกิร์ตนะครับ ขึ้นโน้นตรงนั้นนะครับ ตรงเนี่ย นะครับทางที่เข้ามา ตอนแรกตกใจหมดนึกว่าจะให้ผมเลี้ยวเข้าตรงโกดังนี้นะครับ ผมขออนุญาตไม่เปิดกระจกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้าเจ้าสิว่าอันนั้นอันนี้ เนี่ยตอนแรกนึกว่าจะให้เข้าตรงนี้นะครับเนี่ยโอ้ตกใจเบิดเดี๋ยวเห็นห้อยแล้วคุณ เองไหนฮะเนาะ มันเข้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เขากำลังผลิตเหล็กอยู่ครับ ถ้าไม่มีรถคันนั้นจอดอยู่ก็คือเอ่อไม่เป็นไรนะครับไม่มีอะไร แต่ถ้ามีรถจอดอยู่ก็ยากหน่อยครับ อยากจะให้ไปถ่าย ตรงสเกิร์ตจังเลยเนี่ย ไปแรงไม่ได้นะครับเพราะว่าสเตย์อะไรยังไม่ได้รัดนะครับ แล้วก็เหล็กข้างเหล็กอะไรผมก็ไม่มีนะครับ ไปแบบฝีมือล้วนๆครับวุ่นเลย เอาถ้าถ้าถ้าขึ้นมาได้นี่ยังไงเหนียว เนี่ยครับมันมีรถนะครับมีรถจอดอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันเลยตีวงมาได้นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูสเกิร์ตก่อนครับ ฟวด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดียว นี่ครับพี่แกโบกให้อยู่นะครับ เนี่ยครับต้องตีวงตรงจากตรงนี้นะ เพราะตอนออกออกได้อยู่นะครับ เพราะตอน เข้ามาเข้ายากนะครับ ตอนนี้เข้ามาเข้ายากครับผม โอ้เสียวสะเกิด แล้วทีนี้เราก็จะไปขึ้นตาชั่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปจบคลิปอยู่ที่ตาชั่งแล้วกัน นะครับแล้วก็จะถอยมาคุมผ้าแถวนี้แหละ แต่คุมผ้าไม่บ่โดนเนาะ สาคุ้มผ้าสิจับหางหูดคืองูสิงนี่ก็หุ่นเลีย <laughs> แต่เนี่ยสองคนนี่เห็ดผู้เดียวก็ได้ นะครับ ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ โอ้นี่เพิ่นกับมาใส่เหล็กด้วยกัน สิบล้อนะครับ มาใส่เหล็กเหมือนกันครับ นี่ครับตาชั่งนะครับเห็นปะ ตรงนี้นะครับ เอากระจกขึ้นได้เลย เออบ่ขึ้นกันเลย นะครับก็ขออนุญาตอ่าไปเคลียร์บินเคลียร์อะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้ามีคำพูดอะไรที่ผมอธิบายไม่ถูกต้องก็ต้อง ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ โอ้เขียดแคบแต่แต่สั่งก็ได้
โอ้มีน้ำโคตรเนี่ย